Nerd Review
Let's just say I'll I'll see you down the road.
Nomadland นะครับ เป็นภาพยนตร์ดราม่าจากผู้กำกับ
เป็นภาพยนตร์ดราม่าจากผู้กำกับโคอี้เจา
เจ้า
ซึ่งเรื่องย่อคือว่าตัวละครเฟิร์นนำแสดงโดย
ฟรานเซสแมดโดแมน
เฟิร์นนะครับที่ตัดสินใจเก็บข้าวของ
ครับ อืม
move on นะขับรถเทรลเลอร์รถบ้านเนี่ยออกจากที่อยู่เดิมของตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะออกไปทำงานในโรงงานเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับเป็น
อืม ครับ
job job ไปอ่ะเป็นเป็นพาร์ทไทม์พอเราดูไปถึงจุดหนึ่งอ่ะเราไม่รู้หรอกมันไปเกิดอะไรขึ้น
เป็นพาร์ทไทม์ อะไรจะเป็น continuous หลังจากนั้นอะไรคือเหตุการณ์ของมัน
แต่มาคือเราจะไม่รู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้นกับเฟิร์นแต่เรื่องราวจริงๆมันก็คือเฟิร์นเนี่ยต้องการที่จะ
อืม
move on จากพื้นที่ที่เคยอยู่กับสามีซึ่ง
อืม
สามีเสียชีวิตไปแล้วมันไม่ใช่แค่การ move on ธรรมดาสิ่งที่เฟิร์นทำคือเขาแตกสลายไปหมดอ่ะคือเขาใช้ชีวิตกับผู้ชายคนนี้นานเกินไปมากๆจนกระทั่ง
อ่า อืม
มันเป็นเหมือนกับส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตอ่ะ
อืม
พอวันที่เขาสูญเสียผู้ชายคนนี้ไปมันเหมือนกับเขาได้สูญเสียครึ่งหนึ่งของชีวิตเขาไปแล้วเขารู้สึกว่าการเดินทางมันจะเป็นการที่ทำให้เขาอ่ะยังรำลึกถึงผู้ชายคนนี้ได้ตลอดในในแง่มุมที่ไม่เจ็บปวดมากนักเพราะว่าการทำงานมันคือการที่ทำให้เรามีโฟกัสกับอะไรบางอย่างและการออกไปเจอผู้คนมันคือการรับประสบการณ์จากคนอื่น
อืม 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 อืม
คือเอาง่ายๆว่าการเยียวยาตัวเองด้วยการที่ตัวเองต้องออกไปจากพื้นที่ที่เศร้าที่สุด
ทั้งทั้งที่ตัวเองอ่ะถือความเศร้านี้ไปกับเขาด้วย
ไม่คือทำกูเข้าใจเรื่องนี้เพราะว่ากูรู้สึกว่าบางครั้งการที่เรารักใครสักคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรักแบบแฟนรักแบบพี่น้องเนี่ย
อืม อืม อืม
พอวันที่เขาจากเราไปแล้วเราแบบไม่ทันตั้งตัว
อืม
การที่เราลืมเขาอะหรือว่าการที่เราใช้ชีวิตแบบปกติสุขถ้าเรารักเขามากๆอะนะ
อืม
แล้วเราใช้ชีวิตแบบปกติสุขอะมันหมายความว่าเรากำลังทรยศกับความทรงจำที่เรามีกับเขาอะมันมีส่วนหนึ่งที่คนบางคนมันก็คิดอย่างนี้นะซึ่งกูก็มีส่วนหนึ่งที่ช่วงเวลานึงที่กูคิดแบบนี้มันก็เลยทำให้แบบตัวละครของเฟิร์นกับภาพยนตร์เรื่องนี้ผมว่ามันเป็น
อืม อืม
documentary ของคนที่พยายามจะฮิลตัวเองมันมันคือการดูแลจิตใจตัวเองใน
อืม
way นึงมันเป็นภาพยนตร์ที่เจ็บปวดในขณะเดียวกันมันก็เป็นภาพยนตร์ที่ให้ความหวังอยู่เหมือนกัน
อืม
chloe Zhao เนี่ย merge ความเป็นตะวันออก
อืม อืม
กับ story แข็งๆแบบตะวันตกเข้าด้วยกันคือถ้าให้เรายกตัวอย่างเนี้ยมันคล้ายๆกับว่าเวลาเราดู
อืม
Infernal Affairs คุณ
อืม
คุณดู Infernal Affairs ของฮ่องกงคุณจะรู้สึกมันมีความแบบ surreal มันมีความ grand
อืม
มันมี scene ที่มันในชีวิตจริงมึงไม่มีทางเดินอย่างนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อืมเข้าใจ
มันมีการจัด layout มุมกล้องการจัด composition ที่มันแบบเหนือจริงอ่ะอย่างเช่นฉากที่พบกันอยู่บนเพดานหลังคาโอ้โหแบบ
อืม อืม อืม
แบบมันจะมีเสียงคล้ายๆแบบว่าเป็นสร้างบรรยากาศให้เรารู้สึกว่าโหเหตุการณ์การเจอบนหลังคามันยิ่งใหญ่มากตัดกลับมา
อืม
Departed โอ้โหเหี้ยเหมือนเจอแถวบ้านกล้องมือถือถ่ายคุณเห็นภาพใช่ไหม
เออเข้าใจ
ว่าสิ่งที่ Chloe Zhao ทำกับภาพยนตร์เรื่อง Nomadland น่ะคือการ
อืม
merge สองอย่าง เข้าด้วยกันการใช้ landscape shooting แบบกว้างๆแล้วก็สีท้องฟ้าที่เป็นก่อนมืดอ่ะ
อืม อ่าฮะ อืม ก่อนมืดสี Twilight อะไรอย่างเงี้ย Twilight
พบค่ำ เออ twilight พบค่ำ
อ่าฮะ
การวางสัญลักษณ์แบบปีเตอร์ดิงกลินสไตล์แบบตากล้องแบบระดับโลกอะไรอย่างเงี้ย
อืม โรเจอร์ดิกินส์
เออโรเจอร์ดิกินเออปีเตอร์ดิกินคนละคน
คุณคุณจะเอาปีเตอร์ดิงลาน
เออโอเคแล้วก็มี
<laughs> คุณไปรวมมาละเออ
การ close up หน้าที่แบบอึดอัดเขาใช้งานศิลปะเล่นกับเรื่องของการจับภาพ
เออ composition
มา merge กับการเล่าเรื่องที่มันหนักแบบสไตล์ฮอลลีวูดอ่ะ
เออเออ ใช่ใช่มันเป็นเรื่องของ composition นะเนาะ
เอ อ ใช่แล้วคุณจะรู้สึก
แล้วมันเล่นอย่างหนักหน่วงมาก
แต่คุณจะรู้สึกว่าคือหนังมันหนักนะบทสนทนามันก็ไม่ได้เยอะแต่ทุกบทสนทนามันมีความหมายหมดมันมีน้ำหนักแบบมันเหมือนหินโยนใส่ตัง
อืม อืมแต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นหนังที่เมื่อกี้เราพูดไปว่ามันเราจะไม่สามารถดักทางได้เราจะไม่รู้ว่าการเดินทางนี้มันจะไปสิ้นสุดยังไง
ใช่เราเราไม่รู้เราไม่รู้เราไม่รู้ตอนจบเลย
จะไปจบยังไง ด้วยความที่เหมือนกับว่ามันมันค่อยๆแบบ capture ทีละช่วงชีวิตของการเดินทางของนางที่เกิดขึ้นราวๆปีกว่าแถวๆนั้นนะมั้งเนาะมันจะไม่ได้มานั่งเล่าแบบเป็นเรื่องเป็นราวแบบเอ้ยมันจะมีเนื้อเรื่องชัดเจนว่าโอเคไอ้เส้นของเฟิร์นเนี่ยทำอะไรบ้างเจอคนนั้นเจอคนนี้แล้วมีเกี่ยวข้องความสัมพันธ์อะไรใดๆมันก็เล่าแหละแต่มันไม่ได้เล่าในแบบที่ถ้าเกิดเรามองไทม์ไลน์หนึ่งไทม์ไลน์เนี่ยเราจะคิดถึงเรื่องของ continuous การลำดับเหตุการณ์ใช่ไหม sequence ต่างๆอะไรการจัดวางอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ไม่ใช่มันคือของการที่เหมือนกับอารมณ์เหมือนคุณตัดบางส่วน
เออ
cap บางส่วนมาต่อต่อต่อแต่แต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกเรื่องของวันที่วันเวลาชัดเจนไงเราจะแค่จะรู้สึกว่าโอเคมันมีการเปลี่ยนผ่านอะไรบางอย่างเราจะไม่รู้ว่าในระหว่าง
อืม
gap ของการเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เข้าใจแต่มันไม่มีความหมายไงคือมันไม่มีความหมายเพราะว่า
อืม ใช่มัน เพราะว่ามันไม่ใช่โฟกัสหลักที่โคอี้จาวอยากจะเล่าเพราะเขามองว่าเขาอยากให้เรารู้จักตัวละครเฟิร์นในแบบที่เป็นจากพื้นฐานที่นางมีจากสิ่งที่นางได้พบเจอและจากบุคคลที่อยู่รอบข้างของนางสามองค์ประกอบเนี่ยคือการหลอมรวมเป็นเรื่องราวของ Nomadland โดยที่บวกเรื่องของบริบทของการเล่นกับภาพการเล่นกับ composition ความยืดหยุ่นต่างๆนานาแล้วก็มีอย่างที่คุณอ้ำบอกก็คือเทคนิคของการเล่นกับสีเล่นกับเล่นกับบรรยากาศ
เป็นการเป็นงานขี้ที่สวยที่สุดเท่าที่กูเคยดูมา
<laughs> ใช่
เป็น landscape การขี้ที่แบบคือมึงถ่ายเลนส์วายแน่นอนอ่ะมึงกว้างมากเลยกูไม่เคยคิดว่ากูจะได้มีซีนที่ฟรานซิสแมคเดแมน
ขี้ใส่
ในพื้นที่ที่สวยขนาดนั้นกูก็ไม่รู้แหละกูไม่รู้แหละแต่กูแค่รู้สึกว่า
<laughs> เออแบบ
Nomadland มันเป็นหนังที่
อืม
อุดมไปด้วยความรู้สึกอ่ะมันมีการใช้มุมกล้องเล่าเรื่องมากกว่าการใช้บทสนทนาแล้วทุกๆบทสนทนามันมีความหนักหน่วงของอารมณ์หนักหน่วงของคอนเทนต์
อืม อืม อืม
ที่มันทรมานอ่ะ
อืม
ผมรู้สึกมันทรมานนะในมุมของคนดูอ่ะที่ถ้าเราคิดตามอ่ะ
อืม
เออก็ประมาณนี้ให้คะแนนแล้วกันผมให้เก้าเต็มสิบผมให้งานภาพผมที่ผมให้หักหนึ่งคะแนนเพราะผมรู้สึกว่าผมเหนื่อย
ครับ อืม
อาจจะเป็นแบบดูหลังทำงานด้วยแหละมันเหนื่อยแล้วก็แบบอืมประมาณนี้แต่คือถามว่าหนังมันให้
อ่าฮะ อืม
message ที่ดี message ที่ดีก็ให้เก้าเต็มสิบแล้วกันภาพสวยมากแล้วก็
ใช่ อ่าครับ
คิดว่าการไปเป็นผู้กำกับ Marvel อย่าง Eternal เงี้ยก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะมันจะออกมาตลบไหน นะฮะ
ส่วนผมให้คะแนนเนี่ยผมจะให้ Nomadland ที่แปดเต็มสิบนะครับ
ครับ
เหมือนจะน้อยนะแต่แต่ผมอะในแง่บริบท context เนื้อเรื่องอะผมผมโอเคเลยผมชอบเลยแหละแต่คล้ายๆคุณอ้ำอะความคิดคล้ายๆกันคือผมรู้สึกว่ามันมันอาจจะด้วยความที่มันหนืดหนังมันหนืดแล้วมันค่อนข้างแบบทุกอย่างมันเคลื่อนช้ามากขนาดวิธีการเคลื่อนของกล้องมันยังช้าเลยนึกออกปะไม่รู้อะอันนี้ผมผมคุยกับคุณอ้ำก่อนที่เราจะมาไลฟ์กันเนี่ยเพราะว่าหนังแบบนี้มันต้องดูในโรงหรือเปล่า
อืม
มันเลยทำให้แบบคือโฟกัสของเราอะนึกออกไหมคือในโรงในโรงมืดๆน่ะต่อให้เราอยู่คนเดียวแต่เรารู้สึกว่าเรามีโฟกัสกับหนังได้เพราะว่าอะไรเพราะเพราะว่ามันคือเรื่องของภาพมันคือภาพมันสามารถดึงสายตาเราได้ดึงดูดเราเข้าไปได้แต่พอเป็นบริบทที่เราดูในบ้านเนี่ยมีไฟมีนั่นมีนี่มีคนเดินผ่านลมพลิ้วไหวนู่นนั่นฝนตกอีกต่างหากวันนี้ดันฝนตกต่างหาก
เข้าใจ
ผมรู้สึกว่ามันมันโดน interrupt ในแง่ environment เยอะไปนิดนึงแล้วผมรู้สึกว่ามันทำให้บางทีแบบมีมีจังหวะแบบผมสายตามันละออกออกไปจากจอแล้วพอละออกไปจากจอปุ๊บสมาธิมันหลุดอ่ะแล้วทำให้บางทีผมการปฏิปต่อซึ่งหนังเรื่องนี้เนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้มีเยอะอยู่แล้วแต่มันเน้นเรื่องของการพูดคุยเพื่อที่จะถกถามถกเถียงกันแล้วก็คุยแนวคิดนั่นแหละในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าพอมันหลุดจากตรงนี้ไปนิดนึงแล้วผมมันมันเลยเป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอะไรรู้ไหมการไปดูหนังในโรงเนี่ยถ้าเกิดเราให้สมาธิกับมันได้เต็มร้อยอ่ะผมอาจจะอินกับหนังมากกว่านี้แต่พอมาดูที่บ้านอะไรต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าจากที่เราควรจะรู้สึก
อืม ไม่มีสมาธิ
fulfill กับหนังได้เต็มที่มันเลยลดระดับลงมาพอสมควรนะครับ
อืมเข้าใจ